ว้าว อยากนอนคือบ่นอนอยู่บ้าน ฮะ มาหยัง คุณชาย คุณชายทอง นี่คุณนายมีตังค์ นี่ฟังกัน คุณนายมีตังค์ แน่ อันนี้คุณชายเพชร นี่นะ อยากเบิ่งทาง คุณนายสิซอยพ่อขับเบิ่งทางให้ <laughs> คุณนายสิซอยพ่อ เตรียมพร้อมค่ะ เราพร้อมจะไปตัดหญ้านะคะ พร้อมแฮงค่ะ คนงานเรา ว้าย นอนเบิดมื้อเบิดเว็นก็มานั่งหาวอยู่ ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ คุณไปตัดหญ้า คุณ มีอุปกรณ์มาพร้อมไหมคะ อุปกรณ์ตัดหญ้า สัมภาษณ์หน่อย อะ เราสัมภาษณ์ทองอยู่นะคะ ช่วงนี้ เออ ได้มาอยู่มีด <laughs> ฝั่งนู้นก็ดูทางให้พ่อนะคะ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา คนบอกรถ บอกทางรถ <laughs> ต้องกระซิบนะคะ คนขับไม่ค่อยได้ยินนะคะ คลื่นบ่ดี <laughs> ผู้โดยสารต้องค่อยกระซิบ ค่อยบอกทางค่ะ สายตาก็บ่ค่อยดี คนขับ ต้องให้ผู้โดยสารซอยบอก ขับนิ่มๆ แน่ ทองบอกแม่นบ่ โอ้ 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 หัวสัก หัวข่อยสิสัก ขับนิ่มๆ ขับนิ่มๆ บอกคนขับ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> อันนั้นก็บอกทางอย่างเดียว
ทางนี้บ่ดัง ทางนี้
เออ ทางนั้นล่ะ คุณนาย พร้อมมากนะคะ พนักงานเรา นี่คนหนึ่ง นั่นบอกทาง นอนบอกทาง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เบรกค่อยๆ มาถึงแปลงหญ้าแล้วนะคะ เตรียมพร้อมบ่อุปกรณ์ ได้ถุงมือมาบ่ทอง ถุงมือตัดหญ้า ฮะ ได้ถุงมือมาบ่ เรามาถึงเราก็ต้องรีบสำรวจนะคะ เด็กๆ คอยดูนะคะแม่ๆ ลงจากรถก็สิฟ้าวสำรวจ ตรวจความเรียบร้อยก่อน เป็นหวัดแล้ว อันนี้ก็สำรวจความเรียบร้อย จับแน่นๆ เด้อ โอ้ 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 หัวสัก นี่นะคะ คนงานของเราเรียบร้อย
เอา ลงไป ลง
ลงมา นี่นะคะ ลงมาแล้วนะคะ หนึ่งคน มาลงมา
ลงไป
สอง ผู้โดยสารเราพร้อมนะคะ เตรียมจะมาตัดหญ้านะคะ แต่ว่าต้องสำรวจก่อน นี่มาอีกแล้วคนหนึ่ง สำรวจเบิ่ง เป็นจั่งใด เฮ็ดหยังน้อทางพุ่น อย่ามาใกล้ข่อยเด้อ ได้ยินว่าเป็นบักหวิด <laughs> เซาละเต้ อ๋อ เด็กน้อยเริ่มสำรวจพื้นที่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราก็จะเอาหญ้า เอาขยะลงนะคะ เดี๋ยวเขาจะคอยตัดหญ้าเนาะค่ะ ทองเอ้ย มาพี่น่ะ ขยะบ่ทันได้ลงเลย สำรวจพื้นที่ก่อนนะคะ ตั้ง มาเด้อ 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 นี่นะคะ ขยะที่เราเอามาทิ้งนะคะ ขยะเหลือกิน เหลือหลายหลาย แต่เราก็ไม่ได้สุมเนาะค่ะ บ่ได้เผา ก็เอามาถิ่มเพื่อเป็นปุ๋ยไปอีกรอบ ได้ปุ๋ยพร้อม ไม่ต้องใส่ปุ๋ยยาก
ธรรมชาติ
ปุ๋ยธรรมชาติ ลูกสาวก็กินเหลือหลาย กินลำเนาะค่ะ กินลำแน่ ต้นแน่ ใบแน่ ทั้งวันนะคะ 1 วันนะคะ สองแม่ลูก
หลัก
ถ้าเราได้ใส่นะคะก็สิงามค่ะ บ่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ แล้วก็บ่ได้ปลูกง่ายค่ะ ถ้าหม่องใดได้ใส่นี่ อันนี้ก็หลายปีแล้วบ่แม่นปีนี้ 2-3 ปีแล้วนี่ ตั้งแต่ปีก่อนไปปลูก บ่แม่นปีที่แล้วนะคะ ปีก่อนก่อนนี่ คุณนาย ท้องมาทำไมใส่บาตรสิมาตัดหญ้า มาเร็ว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  ไปแล้ว ไปปล่อยทุกข์แล้ว ตี โอ้ย อย่าแล่นหลายเด้อ เบาหวานสิขึ้นได้นี่ <laughs> เมื่อยละ เมื่อยแล้ว อ้าปากจงปุงแล้ว มาเด้อตังเอ้ย ตังตัง ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ขอบคุณโครงการ แล้วก็ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ โอ้ย ทั้งผุ่นออกดอกแล้ว บ่แม่นเฮาสิได้ไปตัดทั้งผุ่นก่อนติ แก่แฮงเด้อนั่นตัวนั้น คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ